สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงครับผม อยู่กับผมน้องปี๊ดแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงครับพร้อมด้วยพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงครับ ได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการกู้ภัยปลวกแดงครับผมมีอุบัติเหตุนะครับในนิคมอมตะซิตี้นะครับผมนะครับหน้าบริษัทคาร์เนลนะครับหน้าบริษัทคาร์เนล เป็นรถจักรยานยนต์กับรถ18 ล้อเนาะพี่18 ล้อใช่ไหม จักรยานยนต์กับรถ18 ล้อนะครับในที่เกิดเหตุไม่มีชีพจรหนึ่งรายเป็นชายนะครับขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับผม ขณะนี้อยู่หน้าบริษัทคาร์เนลในอมตะซิตี้นะครับ ท่านที่ใช้รถใช้ถนนมุ่งหน้ามาจากบึงประดิษฐ์นะครับระมัดระวังด้วยนะครับระมัดระวังด้วยชะลอความเร็วนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนกับเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยปลวกแดงณเวลานี้นะครับผมนี่ครับผู้ขับขี่เป็นชายหนึ่งรายนะครับขับขี่รถจักรยานยนต์คันนี้นะครับผม จักรยานยนต์เวฟ110สีแดงดำนะครับทะเบียนขอไข่พอพานวอแหวนลำปาง717ขอไข่พอพานวอแหวนลำปาง717นะครับจักรยานยนต์คันนี้นะครับผม เวฟ110สีแดงดำนะครับตามหาญาติด่วนนะครับผมขับขี่รถจักรยานยนต์คันนี้นะครับ เฉี่ยวชนกับรถ18 ล้อพ่วงนะครับผมได้รับบาดเจ็บและไม่มีชีพจรในที่เกิดเหตุณเวลานี้นะครับท่านที่ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังนิดนึงนะครับฝากแชร์ตามหาญาติด่วนนะครับผม พี่น้องแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงเข้ามาแล้วคนละหนึ่งกำลังใจคนละหนึ่งแชร์นะครับตามหาญาติด่วนนะครับทะเบียนรถจักรยานยนต์ที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับผม ในถนนเส้นอมตะซิตี้นะครับผมตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับหน้าบริษัทคาร์เนลนะครับผมเป็นจักรยานยนต์นะครับกับรถ10 ล้อนะครับ10 ล้อบรรทุกดินนะครับ ยืนยันไม่มีชีพจรในที่เกิดเหตุหนึ่งรายเป็นชายนะครับผม ขณะนี้พี่ๆกู้ภัยปลวกแดงกำลังทำการ จราจรอยู่หน้าบริษัทคาร์เนลนะครับท่านที่มุ่งหน้ามาจาก บึงประดิษฐ์นะครับมาบยางพร23มุ่งหน้าจะเข้าป่ามะพร้าวนะครับชะลอความเร็วนิดนึงเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแก่เจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของอมตะซิตี้นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยปลวกแดงของเรานะครับอยู่ณจุดเกิดเหตุณเวลานี้นะครับฝากแชร์ตามหาญาติด้วยนะครับผมขณะนี้นะครับพี่ผู้ชายที่ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับเวฟ110สีแดงดำคันนี้มานะครับประสบอุบัติเหตุกับรถ18 ล้อนะครับยืนยันไม่มีชีพจรในที่เกิดเหตุนะครับผมหนึ่งรายเป็นชายนะครับส่วนชื่อเรายังไม่ทราบนะครับผม นะครับ พี่น้องแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงนะครับพี่น้องประชาชนเข้ามาแล้วคนละหนึ่งกำลังใจนะครับ ให้กับญาติของผู้ ประสบอุบัติเหตุด้วยนะครับผม เป็นอุบัติเหตุนะครับรถจักรยานยนต์นะครับกับรถ18 ล้อนะครับยืนยันไม่มีชีพจรในที่เกิดเหตุหนึ่งรายเป็นชายนะครับ ขอบคุณครับพี่ นะครับเข้ามาแล้วคนละหนึ่งกำลังใจให้กับ ครอบครัวของผู้ประสบเหตุด้วยนะครับผมฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับมุ่งหน้ามาจากมาบยางพร23นะครับหรือ มุ่งหน้ามาจาก บึงประดิษฐ์จะเข้าป่ามะพร้าวนะครับชะลอความเร็วนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแก่เจ้าหน้าที่อาสานะครับโอ้โหเราต้องหลบครับผมเนื่องจากเจ้าหน้าที่กำลังจะนะครับถ่ายภาพพิสูจน์หลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับผม นะครับแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงพร้อมด้วยพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยนะครับ พี่น้องแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงเข้ามาแล้วนะครับฝากแชร์ตามหาญาตินิดนึงนะครับฝากแชร์ตามหาญาตินิดนึงทะเบียนอีกหนึ่งครั้งนะครับผมนะครับเดี๋ยวจะให้ดูทะเบียนอีกหนึ่งครั้งนะครับ โอ้โห นี่ครับจักรยานยนต์คันนี้นะครับผมเวฟ110สีแดงดำนะครับทะเบียนนี้เลยนะครับขอไข่พอพานวอแหวนลำปาง717ขอไข่พอพานวอแหวนลำปาง717นะครับจักรยานยนต์คันนี้นะครับไม่มีสติกเกอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะครับฝากแชร์ตามหาญาติใครรู้จักรถจักรยานยนต์คันนี้นะครับหรือจำทะเบียนรถจักรยานยนต์ลำปางนะครับผม ลำปาง นะครับฝากแชร์ตามหาญาตินิดนึงนะครับผม เป็นอุบัติเหตุนะครับจักรยานยนต์กับรถ18ล้อนะครับอยู่หน้าบริษัทคาริเนลนะครับหน้าบริษัทคาริเนลในอมตะซิตี้ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ ขณะนี้ผู้บาดเจ็บนะครับผู้ประสบเหตุไม่มีชีพจรนะครับผมดูหน้าจุดเกิดเหตุณเวลานี้นะครับ ท่านที่จะมุ่งหน้าเข้าป่ามะพร้าวนะครับมาจากบึงประดิษฐ์นะครับชะลอความเร็วด้วยนะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับผมกับเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับนี่ครับกับรถ18ล้อคันนี้นะครับผม โอ้โห แต่เช้าเลยครับผม นี่ครับกับรถ18ล้อทะเบียนนะครับเดี๋ยวบอกทะเบียนอีกทีนึง นะครับผม 83-3319 ระยอง 83-3319 ระยองนะครับผมนี่ครับ18ล้อบรรทุกดินนะครับ โอ้โห ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์อย่างสุภาพและฝากแชร์ตามหาญาติให้พี่เขาหน่อยนะครับผมเบื้องต้นเป็นชายหนึ่งรายนะครับผมยังไม่ทราบชื่อนะครับยังไม่ทราบที่อยู่นะครับผมขณะนี้ ใช่ครับพี่18ล้อขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ นี่ครับ ผู้บาดเจ็บนะครับยืนยันไม่มีชีพจรในที่เกิดเหตุนะครับผู้ประสบเหตุที่ขับขี่รถจักรยานยนต์มานะครับเราไม่สามารถให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับผม นะครับท่านที่มุ่งหน้ามาจากแยกบึงประดิษฐ์ชะลอความเร็วด้วยนะครับเห็นแสงไฟวาบๆอยู่รถอาจจะติดนิดนึงนะครับรถอาจจะติดนิดนึงก็ชะลอความเร็วขอความเห็นใจนะครับผมให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ <coughs> ขอโทษครับ เป็นอุบัติเหตุนะครับรถจักรยานยนต์กับรถ18ล้อบรรทุกดินนะครับผม ยืนยันไม่มีชีพจรนี้เกิดเหตุ1รายเป็นชายนะครับ อยู่หน้าบริษัทคาริเนลนะครับผมหน้าบริษัทคาริเนลตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับผม นี่ครับ ไม่แชร์ให้เลย นะครับฝากพี่น้องแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงแชร์ให้นิดนึงนะครับแชร์ตามหาญาติให้หน่อยนะครับผมขณะนี้ยังติดต่อญาติไม่ได้นะครับขับขี่รถจักรยานยนต์เวฟ110 ไอสีแดงดำนะครับ ขอไข่พอพึ่งวอแหวนลำปาง717นะครับขอไข่พอพึ่งวอแหวน ลำปาง717นะครับจักรยานยนต์เวฟ110นะครับสีแดงดำนะครับผมประสบอุบัติเหตุกับรถ18ล้อนะครับยืนยันไม่มีชีพจรในที่เกิดเหตุนะครับผมยืนยันไม่มีชีพจรในที่เกิดเหตุ1รายเป็นชายนะครับ แจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงก็ขอบคุณพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงขอบคุณพี่ๆนะครับรักษาความปลอดภัยของอมตะซิตี้ด้วยนะครับผมนะครับของนิคมอมตะด้วยนะครับที่ช่วยจัดการจราจรให้กับอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับผม ขณะนี้น้องปี๊ดอยู่ที่นะครับหน้าบริษัทคาริเนลนะครับในถนน ในนิคมอมตะซิตี้นะครับผมตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ ได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการกู้ภัยปลวกแดงนะครับตรวจสอบอุบัติเหตุหน้าบริษัทคาริเนลนะครับผม เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์กับรถ18ล้อนะครับยืนยันในที่เกิดเหตุไม่มีชีพจร1รายเป็นชายนะครับ จักรยานยนต์นะครับเวฟ110สีแดงดำนะครับเวฟ110สีแดงดำทะเบียนขอไข่พอพานวอแหวน ลำปาง717นะครับขอไข่พอพานวอแหวนลำปาง717ครับผม ฝากพี่น้องแฟนเพจพี่น้องประชาชนกดแชร์ตามหาญาติให้นิดนึงนะครับเบื้องต้นเรายังไม่ทราบชื่อของผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนะครับผม นี่ครับผู้ประสบอุบัติเหตุยังอยู่กลางถนนนะครับยังอยู่บนผิวจราจรนะครับพี่น้องประชาชนก็ระมัดระวังด้วยนะครับใช้รถใช้ถนนอยู่ณเวลานี้นะครับ ชะลอความเร็วนิดนึงนะครับท่านที่มุ่งหน้ามาจาก มาบยางพร23หรือ บึงประดิษฐ์นะครับที่จะมุ่งหน้าเข้าป่ามะพร้าวนะครับที่จะมุ่งหน้าเข้าป่ามะพร้าวทะลุออกนิคม ปากทางนิคมฝั่งบ่อวินนะครับผม ยังครับผมต้องรอให้เจ้าหน้าที่มาก่อนนะครับต้องรอให้เจ้าหน้าที่มาก่อนเราถึงจะเข้าตรวจสอบได้นะครับผมขณะนี้ร้อยเวรกำลังเดินทางมาที่เกิดเหตุนะครับ พี่น้องประชาชนใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับผมชะลอความเร็วเข้ามานะครับไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุนะครับกับเจ้าหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นกู้ภัยปลวกแดงไม่ว่าจะเป็นสายตรวจของอมตะซิตี้นะครับที่กำลังจัดการจราจรอยู่ณเวลานี้นะครับผมหน้าบริษัทคาเล